นิยายไปสร้างฟาร์มอีกโลกกันเถอะตอนที่ 67 ตอน อันเดต level up คนของลอร่าเกือบทั้งหมดนั้นได้รับบาดเจ็บ ซึ่งคนเหล่านี้นั้นภักดีต่อลอร่ามาก ไม่ใช่ตระกูลมาร์กี้ ตอนที่เธอนั้นยังเด็กอยู่ ลอร่านั้นรู้ว่าคนที่ตระกูลนั้นให้กับเธอนั้นไว้ใจไม่ได้ ดังนั้นช่วงหลายปีนี้เธอจึงพยายามที่จะสร้างกองกำลังของตัวเอง เพราะการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ทำให้คนที่ภักดีต่อเธอนั้นเกือบจะเสียชีวิตทั้งหมด หลังจากที่กองทัพอมตะบางคนนั้นถูกส่งเข้าไปในมิติ เจ้าไห่ก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาว่า วัตถุประเภทหุ่นยนต์ระดับสูงถูกค้นพบในมิติ เริ่มทำการรีโปรแกรม ทำการรีโปรแกรมได้สำเร็จ วัตถุประเภทหุ่นยนต์ไม่มีพิษ ตอนนี้ได้ทำการเสริมความแข็งแกร่งด้วยพิษแล้ว ทำการดึงโปรแกรมที่อยู่ในวัตถุประเภทหุ่นยนต์ระดับสูงนี้ วัตถุประเภทหุ่นยนต์ทั้งหมดได้เสริมพลังความแข็งแกร่งเรียบร้อย เจ้าไห่นั้นเข้าใจเสียงที่ดังออกมาว่าเขานั้นได้ทำสำเร็จแล้ว เมื่ออันเด็ดทั้งหกของกองทัพอมตะนั้นเข้าไปในมิติ ตอนนี้พวกเขาก็กลายเป็นพวกเดียวกับพวกเราแล้ว นอกจากนี้แล้วพวกเขานั้นถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วยพิษของบึงซากศพ ซึ่งทำให้เพิ่มพลังโจมตีของพวกเขาด้วย ไม่เพียงแค่ว่ามิตินั้นพบว่าอันเด็ดทั้งหกนั้นอยู่ในระดับที่สูงกว่าตัวอื่นๆ แต่มันยังเพิ่มระดับให้แก่อันเด็ดของเขาด้วย เจ้าไห่นั้นยังไม่ทันจะมีเวลาที่จะรู้สึกยินดี เมื่อมีเงาสีน้ำเงินนั้นพุ่งตรงเข้าใส่เขา พร้อมกับเสียงตะโกนของกรีน ที่ลากร่างสีดำสองคนมาด้วย นายน้อย ซึ่งนั่นก็คือสมาชิกที่เหลือของกองทัพอมตะ จากนั้นเจ้าไห่ก็ทำการเปิดประตูมิติ ก่อนที่กรีนจะโยนทั้งสองเข้าไปในมิติ จากนั้นก็มีเสียงแจ้งเตือนถึงกระบวนการรีโปรแกรมกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นอันเด็ดรอบๆตัวของเขาก็ประกายแสงเล็กๆ แสงที่เปล่งออกมานั้นทั้งเล็ก และรวดเร็ว ซึ่งถ้าเจ้าไห่นั้นไม่ได้นั่งอยู่บนตัวอันเด็ดของเขา เขาก็ไม่อาจจะสังเกตเห็นมันได้ หลังจากที่แสงที่เปล่งนั้นหายไป เจ้าไห่ก็พบว่าอันเด็ดนั้นเปลี่ยนไป ร่างกายของพวกมันนั้นมีสีเขียวที่เข้มขึ้น และดวงไฟ สีแดงที่ตาก็ใหญ่ขึ้น ร่างกายของอันเด็ดนั้นกลายเป็นสีเขียวเข้ม จะมีแค่ส่วนที่ต่างกันก็คือ ลวดลายสีขาวบนหัว ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับตา มันเป็นลวดลายที่ซับซ้อน ที่หากจ้องนานๆจะทำให้คุณนั้นเวียนศีรษะเหมือนกับถูกสูบวิญญาณออกไป นอกจากนี้แล้วอันเด็ดของเขาก็ตัวใหญ่ขึ้นจากที่เดิมนั้นยาว 10 เมตร ตอนนี้มันยาวถึง 15 เมตรแล้ว นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียว ที่หน้าอกของอันเด็ดนั้นก็มีคริสตัลสีเขียวก่อตัวขึ้นมาระหว่างกระดูก ช่องว่างในหน้าอกตอนนี้นั้นสูงกว่า 2 เมตร และยาวกว่า 4 เมตร และกว้าง 3 เมตร ซึ่งคุณไม่เพียงแค่สามารถที่จะนั่งในช่องอกนี้ได้ แต่ยังสามารถยืนและเดินไปรอบๆได้ด้วย ซึ่งที่คอของอันเด็ดนั้นก็ปรากฏเกราะกระดูกแปลกๆ ซึ่งมันไม่ส่งผลอะไรกับอันเด็ด เพราะมันยังสามารถขยับคอได้ปกติ แต่เกราะกระดูกนั้นสร้างขึ้นมาเหมือนกับทางเดินที่สามารถไปยังปากได้จากอก เพราะปากนั้นมีขนาดใหญ่มาก ตราบใดที่มันอ้าปากแล้วมันจะมีพื้นที่กว้างประมาณ 3 เมตร และยาวถึง 5 เมตร และสูง 1 เมตร ซึ่งสามารถที่จะทำให้คนที่นั่งอยู่นั้นเห็นสถานการณ์ข้างนอก ส่วนด้านหลังของมันก็เดือยกระดูกที่มีสีเขียวประกายระยิบระยับ และที่หางก็มีเดือยแหลมออกมาทั้งซ้ายและขวา ซึ่งเพียงแค่มองก็รู้ได้ถึงพลังทำลายล้างของมัน เจ้าไห่และเม็กที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของอันเด็ด พวกเขานั้นไม่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ใช้ในการเดินทาง แต่ยังเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพอีกด้วย เมอรินและกรีนเองก็รู้สึกประหลาดใจ การเปลี่ยนแปลงของอันเด็ดนั้นเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการไว้ เจ้าไห่ใช้ช่วงเวลานี้รวบรวมสติและคิด ก่อนที่จะเรียกอันเด็ดที่เหลือกลับเข้าไปในมิติ จากนั้นก็เรียกเมอรินและกรีน ยายเมอริน ปลูกกรีนเข้ามาในปากอันเด็ดก่อนครับ อันเด็ดนั้นมีทางเข้าสองทาง ซึ่งก็คือด้านหน้าคือทางปาก และอีกทางอยู่ด้านหลังคืออก เจ้าไห่ก็พบว่ามีเศษกระดูกซึ่งเขาสามารถใช้เปิดมันได้ ทำให้เขาเข้าไปในตัวเอเลี่ยนทางด้านหลัง อย่างไรก็ตามเจ้าไห่นั้นไม่ต้องการที่จะเข้าไปจากทางด้านหลัง เพราะว่ามันเป็นทางที่พวกสัตว์นั้นปล่อยสิ่งปฏิกูล เขาจึงไม่ต้องการที่จะเข้าทางนั้น กรีนและเมอรินเมื่อเข้าไปในอันเด็ดกับเจ้าไห่แล้ว ซึ่งเอเลี่ยนก็เปิดปากทันทีเพื่อให้พวกเขาเดินเข้าไป ตรงอกนั้นดูเหมือนจะถูกปิดสนิท แต่มันก็ยังมีลมผ่านเล็กๆน้อยๆ เมื่อเข้าไปข้างในเมอรินและกรีนก็รู้สึกตกใจ เขาไม่คาดคิดเลยว่าในทรวงอกของมันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ พวกเขามองมาที่เจ้าไห่ซึ่งกำลังขำอยู่ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้หลังจากที่พวกเรานั้นส่งพวกกองทัพอมตะเข้าไป มิตินั้นทำให้อันเด็ดของเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาก ซึ่งนี่คงเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ พวกเราไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่ด้านนอกอีกแล้ว พวกเราสามารถที่จะนั่งอยู่ในนี้และมองข้างนอกแทนได้ กรีนพยักหน้าก่อนจะมองไปรอบๆ แม้ว่ามันจะมองเห็นข้างนอกได้ไม่มาก แต่พวกเราก็ยังพอมองเห็นอยู่บ้าง ดีเลยครับนายน้อย มันเป็นการดีถ้าพวกเราไปหาตระกูลมากกี้แบบนี้ เจ้าไห่ยิ้ม ถ้าเช่นนั้นแล้ว พวกเราก็ไปหาพวกเขากันเถอะ เขานั้นส่งอันเด็ดปีนยังเนินเขา ลอร่าและคนอื่นๆนั้นไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ด้านหลังเนินเขานั้น สิ่งที่พวกเขาเห็นครั้งสุดท้ายคือ พวกเขาเห็นเงาสีน้ำเงิน พามนุษย์สองคนไปยังด้านหลัง และหลังจากนั้นพวกอันเด็ดที่ช่วยพวกเขาก็หายไป ลอร่านั้นกำลังจะส่งคนไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันใดนั้นก็มีโครงกระดูกจระเข้นั้นปีนขึ้นมาจากเนินเขาก่อน โครงกระดูกจระเข้นั้นดูคุ้นมาก เพราะมันเหมือนกับที่นักเวทมนต์ดำก่อนหน้านี้นั่งมา แต่มันดูเปลี่ยนไปและดูแข็งแกร่งกว่าเดิม ในขณะที่เธอนั้นมองรูปร่างของมัน เธอก็จำได้ชัดเจนเลยว่ามันไม่มีเดือยกระดูกที่ใหญ่ขนาดนี้อยู่บนหลัง แต่ว่าลอร่าก็มั่นใจว่าอันเด็ดตนนี้เป็นของนักเวทมนต์ดำที่ช่วยเธอ นั่นเป็นเพราะว่าเธอนั้นไม่เคยเห็นกองทัพอมตะใช้อันเด็ดเช่นนี้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วพวกเขาก็คงใช้สิ่งนี้ตั้งแต่ที่พวกเขาเริ่มโจมตีแล้ว ลอร่าและคนของเธอนั้นเริ่มรู้สึกกังวล เพราะว่าอันเด็ดตัวนี้นั้นน่ากลัวมาก มันมีกระดูกสีเขียวเข้มที่เปล่งประกายใต้แสงอาทิตย์ ในขณะที่ปากของมันก็เต็มไปด้วยเขี้ยวที่แหลมยาวกว่า 4 เมตร แม้ว่าขาของมันจะไม่ยาวมาก แต่ด้วยกรงเล็บที่แหลมคมนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันมีพลังทำลายล้างมากแค่ไหน ปีศาจที่ค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาหาเธอ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์มิอาจจะดูถูกได้เลยแม้แต่น้อย ลูกน้องของลอร่านั้นกำอาวุธไว้แน่นและล้อมรอบลอร่าไว้ แม้ว่าหัวใจเขาจะเต้นสั่นระรัว จากนั้นอันเด็ดก็หยุดลงห่างจากพวกเธอ5 เมตร ก่อนจะอ้าปากของมันออกมา ทำให้พวกเขานั้นรู้สึกหวาดกลัว แต่แล้วกรีนก็เดินออกมาจากปากของเอเลี่ยน